ก่อนจะติดตามรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้เราเปิดกันด้วยวิวกลางสะพานนะครับ ของโครงการ
ครับ Magnoliasfrenchcountry เขาใหญ่นะครับ
ครับผม
โครงการนี้เนี่ยอยู่ในตำบลหมูสี
ครับ
นะครับ เราเข้ามาจากถนนธนรัตน์บริเวณแยกกม. 14 นะครับ วิ่งผ่านหน้าโรงพักหมูสีมา จนถึงที่ดินแปลงนี้เนี่ยระยะประมาณนะครับ 9 กิโลเมตร
ครับ อธิบายง่ายๆก็คือโครงการนี้อยู่บริเวณโรงแรมยูเขาใหญ่
ใช่แล้วครับ ในย่านนี้เนี่ยก็จะมีสถานที่สำคัญนะครับ ที่ส่วนใหญ่คนที่มา Khaoyai แล้วจะมาเช็คอินก็คือ 88 Coffee
ครับผม
นะครับ เราเข้ามาจากถนนเส้นบุ่งเตยสระน้ำใสเนี่ยระยะ 800 เมตรเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ก็มาถึงบ้านหลังที่เรากำลังจะพาทุกท่านมาชม บ้านหลังนี้เนี่ยสร้างอยู่บนโฉนดนะครับ ขนาดเนื้อที่ 200 ตารางวา
ครับ
ด้านหน้าส่วนที่ติดถนนเนี่ยกว้าง 25 เมตร แล้วก็ยาวเข้าไปเนี่ยระยะ 35 เมตร บ้านหลังนี้เนี่ยมีจุดเด่นก็คือว่าอยู่ติดคลองน้ำนะครับ ถนนที่ผ่านด้านหน้าโครงการเนี่ยมีระยะ 8 เมตรนะครับ มีฟุตบาทซ้ายขวา เรากำลังจะพาทุกท่านเข้ามาภายในบริเวณบ้านนะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นเลยก็คือโรงรถนะครับ สามารถจอดรถได้ 2 คัน ประตูโรงรถเนี่ยก็ติดตั้งเป็นระบบไฟฟ้านะครับ
ครับผม
ใช้รีโมท รอบๆตัวบ้านเนี่ยก็ตกแต่งไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มีสนามหญ้า มีปลูกต้นไม้ใหญ่เอาไว้
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินชมรอบๆบ้านก่อน
ครับต้องขอเกริ่นไว้เลยนะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ย ครบครันจริงๆนะครับไม่ว่าจะสวนโดยรอบบริเวณจัดไว้อย่างสวยงามรวมถึงภายในตัวบ้านด้วยไหมครับพี่ชายครับ
ใช่แล้วครับ
ครับ
บ้านหลังนี้เนี่ย เป็นบ้านหลังที่ เจ้าของเนี่ยซื้อมาจากโครงการโดยตรงนะครับเป็นบ้านตัวอย่างของโครงการที่ตกแต่งไว้แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เจ้าของเนี่ยก็มาต่อเติมเพิ่มในบางจุด
ครับ
นะครับ
ตอนนี้เราเดินกันอยู่ริมลำธารนะครับที่อยู่ภายในตัวโครงการนะครับ
ซึ่งที่แปลงนี้เนี่ยอยู่ติดกับคลองนะครับที่อยู่ภายในโครงการเลยทีเดียวจะบอกว่าคลองก็ไม่เชิงนะน่าจะเรียกว่าเป็นบึงมากกว่า
ครับ ครับ ครับผม
นะครับตัวบ้านหลังนี้เนี่ยอายุประมาณ9ปีนะครับ
ครับ
พื้นที่ใช้สอยเนี่ย240 ตารางเมตร ก็ถือว่ากว้างนะครับ มีจำนวนห้องนอนทั้งหมดเนี่ย2ห้องนอน3ห้องน้ำมีห้องอาหารมีห้องนั่งเล่น ทั้งชั้นล่างและชั้นบนมีส่วนของแม่บ้านซึ่งแยกออกไปต่างหากอันนี้ท่านเจ้าของมาก่อสร้างเพิ่มนะครับ
ครับผม
พร้อมกับห้องน้ำ
เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของบ้านหลังนี้นะครับ
ครับ
หรือของโครงการนี้นั่นก็คือโครงการเนี่ยนะครับจัด ธารน้ำตกไว้รอบบ้านเลยนะครับ
ใช่คือต้องบอกว่าไว้รอบโครงการ
ครับผม
นะครับเพราะเท่าที่เราเดินดูเนี่ยลำธารที่เราเห็น เสียงน้ำที่เราได้ยินเนี่ยก็คือมีผ่านบ้านทุกหลังเลยนะ
ครับผมเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของโครงการนี้เลยทีเดียวนะครับ
ครับ ใช่แล้วครับดูร่มรื่นมาก
ครับ
แล้วต้องบอกว่า บ้านหลังนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นบ้านตัวอย่างเดิมของโครงการเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งของบ้านหลังนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าได้วิวที่แทบจะ360องศาเลยทีเดียว
สุด ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยสร้างอยู่บนเนินสูง
ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ ดีที่สุดของที่ดินแปลงนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะ
ใช่ของ
แต่ละมุมนะครับที่จะเทควิวเนี่ยนะครับโครงการได้ออกแบบมาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าง
ใช่แล้วครับ
เราสามารถจะมอง เห็น วิวของโรงแรมยู Khaoyai นะครับแล้วก็
ใช่ เห็นวิวของอุทยานแห่งชาติ Khaoyai
ใช่แล้วครับ
แล้วก็ได้วิวของบึงน้ำที่อยู่ในโครงการนะครับ
ครับผม ครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับตั้งอยู่บนความสูง352เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ
ครับผม
ด้านหน้าบ้านเนี่ย หันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
ครับผม
นะครับซึ่งอุทยานแห่งชาติ Khaoyai เนี่ยอยู่ทางด้านทิศใต้เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อยืนอยู่หน้าบ้านแล้วหันหน้าไปทางขวานิดนึงก็จะได้วิวของอุทยานแห่งชาติแล้วล่ะครับ
ครับผม
เอาละครับหลังจากที่เดินชมรอบๆบ้านแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังจะพาทุกท่านเข้าไปชมภายในตัวบ้าน นะครับ ด้านหน้าบ้านเนี่ย ผนัง กรุด้วย หินทรายนะครับ หินทรายเป็นคล้ายๆเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีบันไดเดินขึ้นมาเนี่ยประมาณ3ขั้นนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นประตูทางเข้าขนาดใหญ่ด้านซ้ายและด้านขวาหลังจากที่เราผ่านประตูมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นห้องเก็บของ
เราอธิบายตรงนี้ก่อนเลยดีไหมครับพี่ชายครับ ตัวนี้คืออะไรครับพี่ชายครับ
ตัวนี้เนี่ยคือ stair lift นะครับ
ครับผม
เป็นลิฟต์สำหรับผู้ที่สูงอายุ
ครับ
นะครับหรือผู้ที่ พิการ
ครับผม
แล้วจะขึ้นไปชั้น2เพื่อไปห้องนอนเนี่ยก็สามารถที่จะ นั่งลิฟต์ตัวนี้ นะครับขึ้นไปยังข้างบนได้
ครับผม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยลิฟต์ตัวนี้นะครับ stair lift ตัวนี้เนี่ย
ลาก
จากที่เราสอบถามท่านเจ้าของเนี่ยติดตั้ง มูลค่าถึง 600,000 บาทเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับ น้องชายจะลองนั่งไหมครับ
<laughs> ไม่นะครับ
ครับ
อ่ะ
เอาละครับเราเข้ามาเนี่ย จุดแรกเลยที่บ้านหลังนี้เราสังเกตได้แล้วก็เป็นบ้านที่ทำให้มีเสน่ห์นะครับก็คือเตาผิง
ครับผม
แต่เตาผิงนี้เนี่ยก็เป็นเตาผิงหลอกนะครับแต่ตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียวมีโซฟาที่เอาไว้นั่งพักผ่อนนะครับ
บ้านสวยจริงๆครับสไตล์วินเทจนะครับ
ครับ ครับส่วนทางด้านซ้ายของเราเนี่ยถัดจากบันไดที่จะขึ้นไปชั้น2เนี่ยนะครับก็จะเป็นโต๊ะอาหารแล้วล่ะครับโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนของ ห้องครัว ก็มีการติดตั้งเตาอบเตาไฟฟ้าเตาไมโครเวฟตู้เย็น ไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับลักษณะการแต่งบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นแนววินเทจนะของที่ตกแต่งเนี่ยดูเหมือนจะเก่าแต่จริงๆแล้วไม่ได้เก่านะครับอันนี้คือสไตล์ของการแต่งบ้านหลังนี้นะครับ
ครับผม อ่ะ
ของที่ตกแต่งภายในบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับน้องชายท่านเจ้าของเนี่ย ยกให้หมดเลยนะ
ครับผม
ทั้งแอร์ทั้งเฟอร์นิเจอร์อย่างแอร์เนี่ยก็มีถึง5เครื่องด้วยกันนะ
ครับ
ติดตั้งไว้เนี่ยทุกห้องเลย
ครับในบริเวณนี้ก็มีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องนะครับ
ใช่แล้วครับ ห้องน้ำห้องนี้เนี่ยก็คือจะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกที่มา บ้านหลังนี้นะครับ ไม่มีห้องอาบน้ำนะครับสำหรับห้องน้ำห้องนี้ จากห้องครัวเนี่ยนะครับ จะมีประตูทางออกไปโรงรถด้านนอกได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเวลา ท่านที่ไปช้อปปิ้งซื้อของกลับมาเพื่อที่จะทำอาหารก็ไม่ต้องไปเดินผ่านหน้าบ้าน
ครับ
เปิดประตูนี้เข้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะยกของเข้ามาแช่เย็นอะไรได้เลย
ครับ
นะครับส่วนทางด้านขวามือของเรานี้เนี่ยทั้งทางด้านซ้ายและขวาเนี่ยก็จะเป็นตู้เก็บของนะครับ
ครับผม
ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นโซนของห้องพักแม่บ้าน
ห้องพักแม่บ้านครับผม
พร้อมห้องน้ำในตัว
ครับ
แต่ห้องน้ำของแม่บ้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมนะครับเราจะพาทุกท่านมาชมส่วนที่ท่านเจ้าของต่อเติมไว้นะครับโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนของห้องพักห้องแม่บ้านนะครับก็จะมีห้องน้ำซ้ายมือของเราเนี่ยก็เป็นห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำตรงนี้นะครับไม่ได้ทำไว้ให้สำหรับแม่บ้านเท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วครับ
ท่านเจ้าของอธิบายว่าห้องน้ำตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะ เวลาเรามีกิจกรรม ทางสนามปิ้งย่างเพื่อนๆมานะครับสามารถที่จะมาใช้ห้องน้ำ บริเวณนี้ได้
ครับก็ห้องน้ำเนี่ยกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งด้วย กระจก temper เลยนะครับทำไว้อย่างดีเลยทีเดียว
โอเค
มีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับถัดจากห้องน้ำไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องพักของแม่บ้าน ซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็ล็อกอยู่นะครับ
ครับผมแล้วก็เชื่อมต่อไปยังสนาม
หลังบ้าน
หลังบ้านได้นะครับ
ครับ กลับจากห้องพักของแม่บ้านนะครับเรากำลังจะพาทุกท่านเนี่ยเข้ามาชมห้องพักผ่อนแล้วนะครับซึ่งอยู่ทางขวามือหลังจากที่เราเข้าประตูหน้าบ้านมานะครับ
ครับ ครับ
ห้องนั่งเล่นนี้เนี่ยท่านเจ้าของเนี่ยนะครับทำประตูบานเฟียมเอาไว้ สามารถที่จะพับเก็บก็ได้ซึ่งประตูบานเฟียมนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะปรับบานเกล็ดเป็นทึบแสงได้นะครับเพราะว่าภายในเนี่ยท่านเจ้าของเนี่ยก็ติดแอร์เอาไว้
อ่า ห้องนี้ต้องบอกว่า 180 องศาเลยครับพี่ชัยครับที่จะไว้นั่งชมวิวทิวทัศน์ของโครงการอย่างเต็มๆ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ เราสามารถที่จะมองเห็นสนามหญ้าเห็นสะพานข้ามลำธารนะครับแล้วก็เห็นเพื่อนบ้าน นะครับสวยงามมากๆนะครับ
ครับผ้าม่านก็สไตล์วินเทจจริงๆนะตกแต่งได้เข้ากับตัวบ้านมากๆครับ
และสามารถที่จะเปิดออกไปทางด้านสวนหลังบ้านได้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ เอาละครับชั้นล่างเนี่ยเราก็พาทุกท่านมาชมหมดแล้วทุกห้องนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะพาทุกท่านขึ้นไปชมชั้นบนของตัวบ้านนะครับ
แต่เราจะเดินขึ้นนะครับเราจะไม่ใช้
stair lift
<laughs> ครับผม
<laughs> ครับ ก็ขนาดบันไดนะครับกว้าง1เมตร เป็นไม้นะครับทำเอาไว้อย่างดีสวยงามเลยทีเดียวครับ
ครับผม
มั่นคงแข็งแรงมาก ภายในโครงการนี้เนี่ยนะครับทางเจ้าของโครงการเนี่ยมีการรับประกันโครงสร้างตัวบ้านเนี่ยถึง 30 ปีเลยทีเดียวนะครับ
โหตรงนี้น่ารักมากเลยครับพี่ชายครับเมื่อกี้ที่อธิบายถึงเตาผิงด้านล่างถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มุมนี้เนี่ยครับก็ใช้เตาผิงเดียวกันนะครับ ที่เป็นโซนพักผ่อน
ใช่ครับท่านเจ้าของเนี่ย
ใน
ก็ทำบานเฟียมกั้นเอาไว้เหมือนห้องพักผ่อนข้างล่างเหมือนกันนะครับแล้วก็ติดแอร์เอาไว้ด้วย
ครับ
ห้องนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำเป็นห้องศูนย์รวมของครอบครัวได้อีกหนึ่งห้องนะครับ
ครับผมใช้ท่อเตาผิงเดียวกันกับข้างล่างเมื่อสักครู่เลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ หลังจากที่เราพาทุกท่านขึ้นมาชั้น2ชมห้องพักผ่อนนะครับบริเวณโถงหน้าห้องนอนทั้งสองห้องเนี่ยเรากำลังจะพาทุกท่านเข้าไปชม ห้องนอนห้องแรกห้องนี้เนี่ยนะครับ เป็นห้อง Master Bedroom นะครับท่านเจ้าของเนี่ยตกแต่งเอาไว้หมดแล้วนะครับสามารถที่จะหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยภายในห้องเนี่ยก็มีเตียงขนาด King Size นะครับ มีตู้วางทีวีมีเก้าอี้นั่งปลายเตียงนะครับ ภายในห้องนี้เนี่ยก็มีมุกหน้าห้องนะครับสามารถที่จะเดินออกไปชมวิวได้นะครับ ครับภายในห้องนอนนี้เนี่ยนะครับ ก็มีห้องน้ำนะครับ ทางเดินที่จะเข้าไปยังห้องน้ำเนี่ยท่านเจ้าของก็มีการตกแต่งเอาไว้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งเป็นลักษณะของ walk-in closet ในห้องน้ำ มีทั้งตู้อาบน้ำและมี
อ่างอาบน้ำต้องบอกว่าเป็นห้องน้ำที่ใหญ่สะใจมากๆนะครับ
อ่างอาบน้ำนะครับ ครับ
แต่ความสวยงามของห้องน้ำเนี่ยนอกจากความใหญ่แล้วเนี่ยยังมีความสวยงามด้วยนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยนะครับมีอ่างล้างหน้าถึง2อ่างด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ ก็ ดูหรูหรามากนะครับต้องเรียกว่าหรูหราในสไตล์คลาสสิกและวินเทจมากๆนะครับ
ใช่แล้วครับ มุมนี้นะครับเป็นอ่างอาบน้ำนะครับที่สามารถจะเปิดหน้าต่างออกไปแล้วก็ชมวิว ลำธารด้านข้างของบ้านได้เลยนะครับ
ครับผม ออกจากห้องนอนที่1นะครับ เรากำลังจะพาทุกท่านเข้าไปยังห้องนอนที่2นะครับภายในห้องนอนที่2นี้เนี่ยก็ตกแต่งเอาไว้แล้วเหมือนกันนะครับเป็นเตียงขนาด Queen Size นะครับขนาด5ฟุต สไตล์วินเทจนะครับแล้วก็มีตู้หัวเตียงมีตู้วางทีวี ก็ตกแต่งเอาไว้สวยงามเลยทีเดียวเป็นห้องขนาดกระทัดรัดนะครับภายในห้องนี้เนี่ยก็มีห้องน้ำในตัวด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมห้องน้ำระหว่างทางที่จะเข้าไปยังห้องน้ำนะครับก็เหมือนเดิมเลยครับคือมีตู้เสื้อผ้า ตกแต่งเป็นลักษณะของการ built-in ไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ภายในห้องน้ำเนี่ยก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้นะครับ ระบบเครื่องทำน้ำอุ่นในบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นระบบหม้อต้มรวมนะครับ หม้อต้มรวมนี้เนี่ยก็คือหมายความว่ามีหม้อต้มหม้อเดียวเลยขนาดใหญ่นะครับสามารถที่จะใช้ได้ทั้งบ้าน
ครับผมก๊อกทุกตัวของบ้านก็จะมีแยกทั้งสองก๊อกฝั่งน้ำร้อนและน้ำเย็นนะครับ
ใช่แล้วครับ จากที่เราเดินมาครบแล้วนะครับทุกจุดของบ้านหลังนี้เนี่ยต้องบอกว่าท่านเจ้าของเนี่ยมีความละเอียดอ่อนมากในการที่ตกแต่งบ้านเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์หรือว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ตกแต่งเนี่ย
ครับผม ครับผม
match กันได้เป็นอย่างดี
ใช่แล้วครับ
นะครับเข้ากับสไตล์วินเทจมากๆเลยทีเดียว
ครับผม คือหาได้ยากมากนะครับสำหรับบ้านที่ถ้าจงใจจะแต่งเป็นวินเทจแล้วเนี่ยได้คำว่าวินเทจแบบ100%ทั้งบ้านหยิบชิ้นไหนขึ้นมาก็เป็นวินเทจทั้งหมดนะครับบางท่านหลายครั้งที่เราจะเห็นว่าการตกแต่งที่ contrast กันนะครับก็ทำให้จับสไตล์ไม่ได้นะครับแต่บ้านหลังนี้เนี่ยต้องบอกว่าวินเทจ100%นะครับและทุกๆจุดที่เดินไปเนี่ยทำให้เราสัมผัสได้ถึงความสวยงามความน่าอยู่มากๆนะครับ mood and tone อบอุ่นสบายนะครับเหมือนอยู่เมืองนอกเลยทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับ
มีเพิ่มเติมนิดนึงครับเราเกือบลืมจุดสำคัญที่เจ้าของแจ้งเราเอาไว้ก็คือ
ครับผม
บ้านหลังนี้เนี่ยท่านเจ้าของเนี่ยติดเครื่องกรองตะกันน้ำเอาไว้ถึง2จุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
ท่านเจ้าของเนี่ยยืนยันได้เลยนะครับรับรองได้เลยว่าน้ำเนี่ยไม่มีสีและไม่มีกลิ่นนะครับ
ครับ
เอาละครับน้องชาย
ครับผม
เรามาสรุป กันดีกว่าสำหรับบ้านหลังนี้
ครับบ้านหลังนี้นะครับท่านเจ้าของเสนอขายราคาเท่าไหร่ครับพี่ชายครับ
ครับผมเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสีเนื้อที่200ตารางวา
ครับผม
ท่านเจ้าของเนี่ยขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ตกแต่งภายในบ้านทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ในราคา16ล้านบาทครับ
ราคา16ล้านบาทนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ
ครับแล้วก็สำหรับที่ดินในโครงการนี้นะครับบ้านและที่ดินในโครงการนี้เนี่ย มีการเก็บค่าส่วนกลางนะครับ
ครับผม
ค่าส่วนกลางคิดเป็นต่อตารางวานะครับตารางวาละ40 บาท
ครับผม
ครับผมก็ ฝากไว้อีกหนึ่งหลังสวยๆนะครับสำหรับท่านที่มองหาบ้านพร้อมที่จะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย
ครับรับรองทันหน้าหนาวนี้แน่นอนนะครับไม่ต้องตกแต่งแม้กระทั่งสวนหรือห้องพักนะครับสามารถที่จะ
ใช่แล้วครับ
walk in แล้วก็อยู่ได้เลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
ถ้าสนใจบ้านหลังนี้นะครับโทรมาหาช่องคุณชายขายที่ได้เลยที่เบอร์
064-797-8978 ครับผม
ครับผมพี่ชายและน้องชายนะครับยินดีพาทุกท่านนะครับที่จะเข้ามาชมบ้านหลังนี้นะครับ
ครับขอนัดหมายล่วงหน้าสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
เพราะว่าโครงการนี้ค่อนข้างเข้มงวดในการที่มีใครเข้าออก
ครับผมเราจะต้องแจ้งทางโครงการล่วงหน้านะครับว่าจะพาลูกค้าเข้ามาชมบ้าน
นะครับ ครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบและลากันไปเพียงเท่านี้
ครับผมแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ